ชมตอนนะพี่น้องขามคล้องนะครับ ขามคล้องไปกินฟังทั้งนั้นนะครับพี่น้อง น้ำก็กินนี่แหละนะครับพี่น้อง ขามคล้อง บ่ทันใจนะพี่น้อง ย่างขามเลยนะครับ บายบาย ไปแล้วไปแล้ว ตัวนี้มันนอนอย่างอยู่นี่นะพี่น้องนอนตันทางเขา หมูสิเหยียบออกนะพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว โอ้ลมปอง ไปไป โอ้เมียเขายืนเฝ้าอยู่นะพี่น้องย่านหมูเหยียบลูก โอ้โอ้โอ้ ดัดลูกมากนะครับตัว ไปเร็วไปเร็ว ไปไป ขามไปขามไป ไปขามไปกินอีกฟังแล้วนะครับพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว ก็มีบางตัวเจ็บแข้งเจ็บขานะพี่น้องเดินทางไกลยางไล่เลี่ยงนะครับ ไปเร็วไปเร็ว ไปไป ล่อลูกบ่นะครับ นี่ล่อลูกนะครับ บ่หนีจากลูกเลย ไปไป ยางวนไปวนมาอยู่พอปานนั้นแหละนะครับพี่น้อง ไปไป อยู่แล้วนะพี่น้องเริ่มกินเริ่มอยู่แล้ว ห้องหาลูก <coughs> จำกินนะพี่น้องจำกินลูก อึบ หนานะครับพี่น้องมีแต่ตัวหนาๆสะออน รัดทั้งหน้ารัดทั้งข้างนะครับ อ๋อ ทางหลังก็สิมีแต่แม่ลูกอ่อนนะพี่น้อง คอยกินคอยเบิ่งลูกนะครับ บ่ทิ่มบ่ห่างนะครับพี่น้อง หาเบิ่งเท่าโบดตัวนี้นะครับ หนาดีนะครับเนี่ย หนาสมบูรณ์นะครับพี่น้องเนี่ย โอ้นะครับ ไปแล้ว นี่นะพี่น้อง บทสวยๆอีกตัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขานะพี่น้องลูกประโคนะครับขวดละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณสิบโตนะครับ อายุที่เหมาะสมก็หามือบ่เกินสี่สิบห้ามื้อนะครับ ยาถ่ายพยาธิแบบล้านหลังนะครับใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายในนะครับเห็บเหากากเกลื่อนนะครับ ขวดละร้อยนะครับขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักงัวสามร้อยกิโลนะครับ งัวน้อยก็เฮ็ดได้นะครับงัวทองก็เฮ็ดได้นะครับผม ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับเก็บปลายทางห้าสิบบาทนะครับผู้ใดสนใจยาไล่แมลงนะพี่น้องใส่ผาดสองห้าศูนย์ อี ซี นะครับขวดละสองร้อยส่งฟรีนะครับขวดละร้อยซีซีขวดหนึ่งผสมน้ำได้สามสิบหอนห้าสิบลิตรนะครับ ฉีดพ่นตามตัวงัวนะครับ ตามคอกนะเพื่อลด โรคที่มาจากแมลงนะครับเช่นลัมปีนะครับพี่น้องแล้วก็ ไม้เกางัวนะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับเป็นสแตนเลสนะครับพี่น้องเกรดสามศูนย์สี่บ่เป็นสนิมนะพี่น้องรับประกันนะครับ สนใจติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับผม เดี๋ยวบ่าวม็อบขึ้นเบอร์โทรขึ้นเฟซให้นะครับ เพจกับบ่าวม็อบคนเลี้ยงควายนะพี่น้องภาษาไทยนะครับ เบอร์โทรกับศูนย์เก้าแปดหกสามศูนย์สองศูนย์เจ็ดสามนะครับ กินดีนะพี่น้องสะอ่อนนะครับ งัวน้อยก็กินเก่งนะพี่น้องกินหญ้าเก่ง งัวเลี้ยงธรรมชาติก็จั่งซี้ล่ะนะพี่น้อง กินเก่งแข็งแรงนะครับ ทนโรคนะครับ มีงัวตัวหนึ่งสิคลอดนะครับนะ ผมกำลังจอบถ่ายตอนคลอดอยู่นะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับพี่น้องในช่อง YouTube นะครับได้เห็นแน่นอนนะครับเนี่ยผมจอบอยู่นะ <coughs> โอ้ย ขออภัยนะครับพี่น้อง นอนอีกแล้วนะพี่น้องนะ เห็นขาแล้วนะพี่น้องขาหน้าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้เบิ้งโบดเข้มๆอีกตัวนะพี่น้องนี่ตัวนี้ นม คัดแล้วนะพี่น้องน่าจะใกล้คลอดแล้วนะ เท่าๆบดๆเข้มๆนะครับนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ อยู่น่าจะหุ่นละฮอดบ่ายหุ่นละนะครับมื้อนี้มาตั้งแต่เจ็ด ออกมาตั้งแต่หกโมงครึ่งนะพี่น้องออกจากที่พักนะครับมาฮอดนี่เจ็ดโมงกว่าเกือบแปดโมงนะครับ ก็เลาะทายเหรียญอยู่น้ำมูนี่แหละนะครับพี่น้อง เริ่มอยู่เริ่มกินดีแล้วนะครับคุณ รัดทั้งหน้านะพี่น้องรัดทั้งหน้ารัดทั้งข้างนะครับ ฝั่งข้างหน้าเป็นเข่านะครับต้องรัดกลับขึ้นมานะครับ นี่นะพี่น้อง แก่งฟันน้ำนมนะครับไทยขบวน <laughs> เลี้ยงกันหาคนนะครับนี่งัวพันตัวนะครับ เมื่อวานออกสามตัวนะครับพี่น้องคลอด มื้อนี้บ่รู้ว่าสิคลอดจักตัวนะครับแต่ว่าเห็น นมลงๆสองสามตัวคือกันนะครับ พูดย่างหันหน้าไปทางพูนอีกแล้วนะครับผม นอนนะครับ เป็นรอยนะพี่น้องเนี่ย ว่ารุ่นนี้นะครับ รุ่น ออกใหม่ๆไปฮอดเดือนสองเดือนนี่เป็นรอยนะครับเนี่ย อันนี้งัวด่างนะพี่น้องมันงัวนมนะครับงัวด่างนะครับ บายบาย ฮอดบ่งกันนะพี่น้องก็ไล่ลบไปนะครับพี่น้องเปลี่ยนหน้าไปกันลบไปทั้งพุ่นอีกนะพี่น้อง ย่างมาประมาณสองกิโลแล้วนะครับเนี่ย ลูกก็ฮ้องหาแม่แม่ก็ฮ้องหาลูกนะครับ น้ำนมดีสุโตนะครับพี่น้องฝูงนี้นะครับน้ำนมดีสุโตเลยนะครับน้ำนมคับขาสุโตเลยนะครับ หัวนมกับบ่ใหญ่นะครับพี่น้อง หัวนมบ่ได้ใหญ่นะครับนี่แหละหัวนมบามันนะพี่น้อง หัวนมงัวบามันสิบ่ใหญ่นะพี่น้องแล้วก็บ่น้อยนะครับ พอดีนะพี่น้องบ่มีแบบว่า ปากคาบบ่ได้กินเองบ่ได้นะครับ นอกจากแม่บ่ยอมให้กินนะครับ นี่คือข้อดีของบามันนะพี่น้อง ขนมใหญ่ๆคือลูกกระทบบาซีนหันอันนั้นลำบากนะพี่น้องจับมาต้อง ปาก หน่อยก็นมนะพี่น้อง ต้องจับให้กินรีดให้กินก่อนนะครับ ประคบประงมกันนะครับ ตัวผู้ฝูงนี่ที่ขายอยู่ตัวละสี่หมื่นนะพี่น้อง อายุก็ประมาณสิบเจ็ด สิบแปดเดือนฮอดสองปีนะครับสองปีกว่านะครับ ก็ บ่ได้เกี่ยวกับอายุนะพี่น้องคันใดสี่หมื่นเพิ่นก็ขายเลยนะครับ แล้วแต่ผู้ใดมาให้นะพี่น้องคัน สิบห้า สิบหกเดือนมันบ่ฮอดสี่หมื่นเพิ่นก็บ่ทันได้ขายนะพี่น้อง ไปขายคะๆกันนะครับสิบเจ็ด สิบแปดเดือนสองปี สองปีกว่านะครับ ได้สี่หมื่นขายนะครับ ขุนนะครับพี่น้องขุนนี่ ขึ้นดีนะครับเพราะว่าเป็นบามันเลือดสูงเลือดลอยนะครับ นี่คือข้อดีนะพี่น้อง อวยขึ้นไปแล้วนะครับ ไปทั้งพูนแล้วนะพี่น้อง อันนี้ก็มีแต่แม่ลูกอ่อนนะครับเนี่ย เลี้ยงลูกกินข้างกายลูกนะพี่น้องบ่ทิ่มลูก คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป นะครับ เดี๋ยวบ่าวม็อบ จอบทายงัวสิขวดก่อนนะครับนี่เบ่งแล้วนะครับ จอบมาสามสิบนาทีแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวเห็นขาแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่าวม็อบสิตัดเป็นคลิป งัวขวดให้เบิ่งนะครับมันใครบ่โดนนะพี่น้องจอบมาสามสิบนาทีแล้วนะครับถ่ายเก็บไว้หลายคลิปแล้วนะพี่บ่ออกจากเที่ย ขาออกมาแล้วนะครับไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายก่อนนะครับ สวัสดีครับ